เอามื้อนี้เพิ่นสิว่า
อิหยัง อิหยัง
<laughs> มันก็ว่าเห็ดเฟียง เพิ่นว่าเห็ดเฟียงมันออกแล้วมันแม่นบ่แดดก็แดดบัดนี้
โอ้
พูนพูนพูนบุลูบิลี่อยู่พูน
อ๋อ
มันออกอีหลีจ้ามันออกอีหลี เห็นหรือบ่เบิ่งดีๆเนี่ยล่ะ
อ๋อนี่เสียเฮ็ดว่ามันเฮ็ดเที่ยงกับเฮ็ดหยัง
เห็ดอีหยัง บอกเลยว่าเห็ดปีเบีย
สอด
ทางนั้นทางนั้นเหลือจ้าทางนี้แดด อ่ะให้เพิ่น
สอดสอดเสียด
เก็บเห็ดนี่เด้อจ้านี่เห็นบ่มันแดดนี่เราไปหาหรอเบิ่ง มีบ่
เอาแล้ว
โว้เฒ่าเมื่อวานนี่ก็คือจังเบิ่งอยู่
ดอกเดียว ผมพลาด
ดอกเดียวกำผา
โอ้ยก็เท่า
เนาะ เฒ่าบ่พอสิได้บ่
โอ้มันเฒ่า
คือจังเบิ่งอยู่ นี่จ้า
เฒ่าก็จะพอสิได้ไหมมันเฒ่ามันก็เฒ่าตัว
บอกแล้วว่าเฒ่าบ่พอสิได้บอกแล้วว่าเฒ่าก็เฒ่าตัวมาเบิ่งอยู่คือบ่เห็น เอาก็ครูมาเก็บซะอย่างดี
น้อย
เอาเก็บ
สองดอกก็ใส่คู่ได้แล้ว
สองดอกก็ใจกู้ได้แล้ววะ โอ้แดดคัก
โอ้ยขายาวเลย
เสียเห็ดเพิ่นวางไว้มื้อนั้นเด้อจ้าออกดอกให้เพิ่นแล้ว นั่น
นี่
ออกแล้วเรียบร้อย วิธีเก็บเห็ดของเพิ่นเพิ่นบ่เอาขามันเด้อจ้าเพิ่นบ่เอาโบกขามัน เอาแต่เอาแต่ขามันกระดอกมันมองเบ้าขามันบ่เอาบ่
บ่เดี๋ยวมันบานแล้วเด้
บ่เอาเพิ่นว่า เดี๋ยวจ้าอันเดะ มันแดด จ้าเก็บเอา กำลังสิเป็นแล้วกำลังสิได้แล้ว เทียแรกเทียแรก ก็สิว่าตัวอันหน้าไทยเบิ่ง มื้อนั้นมื้อนั้นเฮ็ดแล้ว <laughs> มื้อนั้นเฮ็ดแล้ว ก็สิว่าหายไปเลยจักสิออกดอกหรือบ่ออกดอกก็สิว่าพูน
เริ่มแล้ว
เพิ่นว่าเริ่มออกแล้วบัดมันสิออกเรื่อยๆมันบ่อ้าย
เนียน
ถ้ามันออกมันสิออกเรื่อยๆได้จ้าเพิ่นว่าเทียแรกนี่จ้าเทียแรก
สวยอยู่
สวยอยู่นะ
การการ
ได้การได้การ
เลี้ยงบ่ถือคนใดวะเลี้ยงใดบ่ บ่มีช่องทางย่างเฮ้ย
ทางงางมี อยู่กดอ่านได้ดอกหนึ่ง
เห็นอยู่เบิ่งซุ่มนี้สิ
บอก อันนั้นอยู่เฟียงเก่า ดอกดำดำ อืมบดให้ท้ายเนี่ย แดดคักแดดเนี่ย จ่ายปัญหาเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวปนหนึ่ง
นี่เด้จ้า
ปนหนึ่งเดี๋ยวปนหนึ่ง
ใจโชว์เพิ่นแน่นี่เด้จ้าปนหนึ่งเด้อเป็นเทียแรก เทียแรกก็ได้อยู่นะ อาจ้าให้เพิ่นหาก่อนไทยเบิ่งซ้ำนี่ละเพิ่นสิว่าอันเว้าโปรอีก ให้เพิ่นหารอหาเบิ่งก่อนจ้าเป็นอีหลีเด้อซื้อเสียเห็ดมาถิ่มไว้ใส่เฟียงไว้ซื่อๆก็ได้กินเห็ด จ้า ให้เพิ่นไปหาทางนั้นก่อนแค่นี้ละจ้า